ทุกคนคะวันนี้ทิปจะมาสอนในการเพิ่ม layer ตัวอักษรใน แอป ibisPaint นะคะ ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยแกลเลอรี่ของฉัน ต่อมาเราก็สร้าง กระดาษเปล่าขึ้นมา1แผ่นนะคะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกนะ แล้วก็เลือกตรงนี้มันจะมีให้เลือก1ต่อ1แล้วก็3ต่อ4 9ต่อ16นะคะ ทิปจะเลือกแต่ทิปจะสร้างเป็นกระดาษแผ่นงานตัวเองตรงนี้นะ ทิปจะเอาเป็น 2050 คูณ 2050 นะคะ ทุกคน แล้วทิปก็จะเลือกโอเคนะ โอเคจ้า ต่อไป เราก็จะเลือกรูปภาพนะคะ ก็มาตรงนี้นะ ที่มันเป็น ตรงเนี้ย เนี่ยแหละ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็คลิกที่ นี่เลย กล้องนะคะ ที่จะนำเข้ารูปภาพที่เราจะแต่ง ทิปก็เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะคะทุกคน แล้วทิปก็ขยายภาพให้มันพอดีกับแผ่นงานของเรานะคะ นี่ step ต่อไป ทิปก็จะมาเพิ่มแผ่นงานใหม่นะคะ เพื่อจะสร้างเป็นข้อความนะคะ ทุกคนนี่เลยก็นี่คลิกตรงเครื่องหมายบวกนี้นะคะ มันจะเพิ่ม layer ให้เรานะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ทิปขอลบออกไปก่อนนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะ คลิกตรงบวกตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่ม layer นี่ พอเราได้ layer เปล่าขึ้นมาแล้ว แล้วเราต้องให้ไอ้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมาอยู่ตรงช่อง layer เปล่าของเราด้วยนะคะ เนี่ยเราเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยแหละ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ เห็นไหม กดเข้าไปเลยจ้า ตามกันไปเลยจ้า แล้วก็เลือกที่อักขระนะคะ อักอะไรเนี่ย อักขระเนี่ยนะคะ เลือกเป็นตัว T ไปนะคะ แล้วก็จิ้ม1ครั้ง มันจะมีบอกให้เราเพิ่มข้อความ โอเค เพิ่มไปเลย พิมพ์ข้อความที่เราอยากได้เลยนะคะทุกคนนี่ แล้วทิปก็จะจัดองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆให้มันบิดเบี้ยวยังไงก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้ตรงตัวอักษรมันจะมีลูกเล่นด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นใส่นี่นะ เส้นเห็นป้าว่าเส้นมันมีขึ้นมีลงโอเค ความหนาของเส้นขอบตัวหนังสือเรานะจ๊ะ โอเค ทิปจะเอาความหนาตัวหนังสือขนาดนี้ ส่วนสีอักขระก็เลือกได้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีจานสีที่ทิปชุดจานสีที่ทิปเซฟเอาไว้นะ กับตรงนี้เราก็มาเลือกเอาเองว่าเราจะสีอะไรตรงนี้นะคะ ทิปจะเลือกจานที่เซฟไว้โอเค ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกจ้า สเต็ปต่อไปแล้วก็มาตรงที่ layer ที่มันซ้อนๆกันตรงนี้โอเค แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อเพิ่ม layer เห็นไหมมันจะได้ layer เปล่า เห็นไหมมันจะได้ layer เปล่าแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะ ให้มันรวมเข้าด้วยกันนะคะ ทุกคน แล้วก็คลิกโอเคนะ สเต็ปต่อไป ก็เลือกเป็น Alpha Lock ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป1ทีให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเลือกตรงตัว T ตัวนี้ให้มันเด้งขึ้นมาเพื่อกดเมนูแถบเมนูให้มันเด้งขึ้นมานะคะ เลือกฟิลเตอร์จ้า เห็นปะทันไหมเอาใหม่นะ นี่นะเลือกตรงนี้นะฟิลเตอร์โอเค มันก็จะเด้งมานี่ มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะคะ กระจกสีขอบเปียกอะไรก็ว่าไป แต่ทิปจะเอาแสงเงาตรงนี้นะคะ ก็ติ๊กเข้าไปเห็นปะติ๊กเข้าไปจ้า มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่รัศมีเส้นก็คือความฟุ้งกระจายนั่นเองนะ ว่ามันจะแบบรัศมีกว้างขนาดไหนอะไรยังไงนะ แต่ทิปจะเอาแค่นี้ประมาณ 11 พอ ส่วนองศานะคะก็นี่ เห็นปะมันไม่ค่อยเห็นงั้นเดี๋ยวทิปเปลี่ยนสีก่อนนะ ทิปจะเอาสีนี้โอเค รัศมีเส้นนี่เห็นปะ เห็นปะ เห็นความฟุ้งกระจายของมันไหม ถ้าปรับตรงรัศมีนะ แต่ทิปจะไม่เอาฟุ้งขนาดนั้น ทิปจะเอาแค่ประมาณนี้โอเค แล้วส่วนองศา ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเอียงไปทางด้านขวามือ ถ้ามาฝั่งขวามือมันก็จะเอียงมาด้านขวามือนะคะ ถ้าไปลดไปทางลบมันก็จะแบบเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองปรับเล่นกันดูนะ แต่ทิปจะเอาสักประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ระยะห่างมันปรับได้นี่คุณจะเอาห่างแค่ไหน จะเอาห่างยังไง จะเอาแบบไหน ก็เลือกไปเลยนะจ๊ะ ส่วนทิปจะเอาสักประมาณแค่นี้พอ นี่เลย โอเค ตรงนี้เป็นเลือกสีนะคะ สีของแสงและเงาของมันนั่นเองนะ แต่ทิปจะเอาสีนี้แหละ ทุกคนมันเปลี่ยนได้ ถ้าเราเลือกสีนี้ก็ลองดูนะว่ามันแบบไหน มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะ โอเค ทิปไม่ชอบ โอเค ทิปเอาสีแบบนี้ ก็แค่นี้นะคะ การทำแสงและเงา แล้วก็คลิกถูกได้เลย แล้วก็กากบาทออกนะคะทุกคน สเต็ปต่อไปถ้าเราจะเพิ่มย่อขนาดเฮ้ยมันใหญ่ไปอะไรแบบนี้นะ ให้เรามาติ๊กตรงตัว T นะคะ แล้วก็นี่รูปร่าง เราก็คลิกเข้าไปนี่ มันสามารถหดได้ อ้าได้ หดได้ อ้าได้แบบนี้นะคะ โอเคจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ